อ่ะ เต้นอีก
เอิงเงยชะเอิงเงย
นักร้องเสียงดีดีค่ะเพื่อนๆ เสียดาย เสียดายอลินดาเปิดเสียงไม่ได้นะคะ นักร้อง
อย่าช้านะรีบมาไวๆมาสิขยับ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 เข้ามาเลยไวๆเต้นก็ไม่ถูก
สีม่วงสิ พอดีไหม <laughs> ไปลองใส่เลยใช่ไหม
สำหรับเอ่อให้แม่ไป ขึ้นหิ้งพระไหว้
ชอบไหมแม่
ชอบ
อ่ะ เต้นอีก
เอิงเงยชะเอิงเงย
สีม่วงสิ พอดีไหม <laughs> ไปลองใส่เลยใช่ไหม
อย่าช้านะรีบมาไวๆมาสิขยับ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 เข้ามาเลยไวๆเต้นก็ไม่ถูก
ชอบกินมากนะคะ ผลไม้ก็มีทุกอย่างเลยค่ะ ลองกองก็จะซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใส่ฟัน
<laughs> อะไรนะ
ไม่ได้ใส่ฟัน คนไม่เคยเต้นเนาะ
สี
สำหรับเอ่อให้แม่ไป ขึ้นหิ้งพระไหว้
โอ้มาเด้อค่ะกะไรแม่มา
อ่ะยายหวยทาบด้วย
เร็วอย่าช้าเข้ามาไวๆ
ยายหวยทาบเสื้อสิ ยายกีบทาบเสื้อ
อย่าช้านะรีบมาไวๆมาสิขยับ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 เข้ามาเลยไวๆเต้นก็ไม่ถูก
ห้าสิบบาทนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้หน้าเงาะ
สวยคือเก้า
ไม่แต่สวยจริงนะ
อืม
ชุดเนี้ยเข้ากัน
อืม
กระดุมนี่ก็หลุดโอ้
ชอบไหมแม่
ชอบ สวย
อืม
อย่าช้านะรีบมาไวๆมาสิขยับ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 เข้ามาเลยไวๆเต้นก็ไม่ถูก
ซื้อนะคะ พวงสวยๆเลยค่ะ วันนี้มีนักร้องด้วยนะคะที่ตลาดนี้นะคะ เสียงดีมากเลย เสียดายอลินดาเปิดเสียงไม่ได้นะคะ ก็
ชอบไหมแม่
มาเดินตลาดกันนะคะ หาซื้อกับข้าวแล้วก็ผลไม้ค่ะสำหรับให้แม่ไปขึ้นหิ้งพระไว้
สีม่วงสิ พอดีไหม <laughs> ไปลองใส่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวหาซื้อผลไม้นะคะ อลินดาก็จะซื้อนี่เลยค่ะ เพื่อนๆ เงาะสวยมากค่ะ กิโลละให้พระพรุ่งนี้ด้วยนะคะอลินดาก็จะซื้อนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะทุกคน จะซื้อแก้วมังกรนะคะอะโวคาโดนะคะ อลินดาก็ซื้อทุกรอบเลยนะคะ อะโวคาโดชอบกินมากค่ะ กินอร่อยมีประโยชน์อะโวคาโดนะคะ อลินดาก็ซื้อทุกรอบเลยนะคะ อะโวคาโดชอบกินมากค่ะ กินอร่อยมีประโยชน์อะโวคาโดนะคะ อลินดาก็ซื้อทุกรอบเลยนะคะ อะโวคาโดชอบกินมากค่ะ กินอร่อยมีประโยชน์อะโวคาโดนะคะ อลินดาก็ซื้อทุกรอบเลยนะคะ อะโวคาโดชอบกินมากค่ะ กินอร่อยมีประโยชน์
โอ้มาเด้อนะกะไรแม่มาเร็วเร็วช้าช้าเข้ามาไวไว
อ่ะยายหวยทับด้วย ยายหวยทับเสื้อสิ ยายกีบทับเสื้อ
อะโวคาโดนะคะ อลินดาก็ซื้อทุกรอบเลยนะคะ อะโวคาโดชอบกินมากค่ะ กินอร่อยมีประโยชน์ เงาะสีแดงน่ากินมากเลย ลูกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวอลินดาจะซื้อองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ดนี่ด้วยนะคะ เพราะว่าแม่
โอมาเถิดนะ กะไรแม่มา โอมาเถิดนะ กะไรแม่มาเร็วเร็ว
สวยสีสวย
อลินดาซื้อกางเกงให้ยายกี
ยายกีต้องเต้นให้ดู ดีใจได้กางเกงใหม่
ซื้อนะคะ พวงสวยๆเลยค่ะ
สวยสีสวย
อลินดาซื้อกางเกงให้ยายกี
ยายกีต้องเต้นให้ดู ดีใจได้กางเกงใหม่
อะโวคาโดนะคะ อลินดาก็ซื้อทุกรอบเลยนะคะ อะโวคาโดชอบกินมากค่ะ กินอร่อยมีประโยชน์ อลินดาก็จะซื้อนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะทุกคน จะซื้อแก้วมังกรนะคะ ให้พระพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้หน้าเงาะ ก็เดี๋ยวหาซื้อผลไม้นะคะ อลินดาก็จะซื้อนี่เลยค่ะ เพื่อนๆ เงาะสวยมากค่ะ กิโลละ
เสียเสียไม่ได้ใส่ฟัน
<laughs> อะไรนะ
ไม่ได้ใส่ฟัน
สวยคือเก้า
ก็จะสวยจริงนะ
อืม
ชุดเนี้ยเข้ากัน
อืม
ฮะกระดุมนี่ก็หลุดโอ้ อย่าช้านะรีบมาไวๆมาสิขยับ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 เข้ามาเลยไวๆเต้นก็ไม่ถูก
ชอบกินมากนะคะ ผลไม้ก็มีทุกอย่างเลยค่ะ ลองกองก็จะซื้อห้าสิบบาทนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้หน้าเงาะ
เสียเสียไม่ได้ใส่ฟัน
<laughs> อะไรนะ
ไม่ได้ใส่ฟัน
นักร้องเสียงดีดีค่ะเพื่อนๆ เสียดาย เสียดายอลินดาเปิดเสียงไม่ได้นะคะ นักร้อง
สวยสีสวย
อลินดาซื้อกางเกงให้ยายกี
ยายกีต้องเต้นให้ดู ดีใจได้กางเกงใหม่
เงาะสีแดงน่ากินมากเลย ลูกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวอลินดาจะซื้อองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ดนี่ด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ มีมะม่วงเขียวเสวยด้วยค่ะ
โอ้มาเด้อนะกะไรแม่มาเร็วช้าช้าเข้ามาไวๆ
อ่ะยายหวยทาบด้วย ยายหวยทาบเสื้อสิ ยายกีทาบเสื้อสีม่วงสิ พอดีไหม <laughs> ไปลองใส่เลยใช่ไหม
คนไม่เคยเต้นเนาะ
สีส
สวย
อืม
ใส่ชุดสวยเสียงดีมากเลย
ขยับเข้ามาไวๆลงมาเด้อนะกะไรแม่มา โอ้มาเด้อนะกะไรแม่มาเร็วช้าช้าเข้ามาไวๆ
อ่ะยายหวยทาบด้วย ยายหวยทาบเสื้อสิ ยายกีทาบเสื้อ
เงาะสีแดงน่ากินมากเลย ลูกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวอลินดาจะซื้อองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ดนี่ด้วยนะคะ เพราะว่าแม่
คนไม่เคยเต้นเนาะ
สี
ให้พระพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เอ่อ หน้ามังคุดนะคะ ให้พระพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
โอมาเถิดนะ กะไรแม่มา โอมาเถิดนะ กะไรแม่มาเร็วเร็ว